Tesla Model Y สีขาวติดฟิล์ม Luxury แล้วเป็นยังไงมาชมกันครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนการติดตั้งฟิล์มเจ้า Tesla Model Y คันนี้นะครับ ลูกค้าคุณพี่ธนิตนะฮะเลือก Luxury Series ที่เป็นฟิล์มที่มีคุณภาพค่อนข้างจะสูงเลย มีความสวยสูงมากนะครับ มีการปกป้องดีเยี่ยมนะครับ ตัว base ฟิล์มเนี่ยจะเป็น UTL จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่มีความโปร่งใสสูงนะครับขับความเงาความชัดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยตัว top coat เนี่ยเป็น Oleophobic Effect แล้วก็มี Instant Healing นะครับก็สามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอความร้อน มีความชัดความเข้มความใสอย่างดีที่สุดนะครับ กาวเนี่ยก็จะเป็นกาวของ Bostik จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของฟิล์มตัวนี้มีความจัดทุกด้านจริงๆนะครับ เรื่องฟิล์มเราพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการติดตั้งงานของเราวันนี้ก็เลยให้มาชมบรรยากาศในระหว่างการทำงานกันดูนะครับ คุณพี่ธนิตเนี่ยลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างจะซีเรียสในการติดตั้งนะครับอยากจะได้งานในการติดตั้งที่ค่อนข้างจะละเมียดละไมนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูว่าละเมียดละไมแล้วลูกค้าคุณพี่ธนิตมาเลือกเราเนี่ยเพราะอะไรนะตามมาดูกันเรื่อยๆเลยครับ มาดูจุดแรกกันก่อนนะครับ ชุดพวกนี้มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาไล่ตั้งแต่ขอบเลยครับ เพื่อนๆจะไม่เห็นขอบฟิล์มเลยเห็นไหมครับ พวกนี้เรายัดเข้าไปหมดนะครับ ตั้งแต่ตัวแก้มข้างแล้วก็กันชนหน้านะครับ จะเห็นมุมฟิล์มน้อยมากนะครับ ตรงนี้นะฮะน้อยมากเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่เทียบผลงานในการติดตั้งลองเทียบกันแบบนี้นะครับ กันชนหน้านะครับ เราติดเป็นชิ้นเดียวแทบจะทั้งหมดนะครับ จะมีการหักเข้ามาไม่มีการผ่าต่อตรงชุดด้านบนนี้เลยนะครับ จะมีรอยต่อแค่ชิ้นล่างนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าติดชิ้นเดียวตรงนี้จะเป็นรอยห่างออกมาจะไม่สวยเท่าที่ควรนะครับ ตรงนี้จะต่อสวยกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นรอยต่อแค่นี้ครับเข้ามาดูเลยครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับอ่ะไปกันต่อครับ ประตูขอบฟิล์มด้านบนเพื่อนๆสังเกตไหมฮะจะไม่เห็นเลยนะครับ เราจะยัดเข้าไปด้านในทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นขอบฟิล์มตรงนี้เลยครับ ถ้าจะเห็นขอบฟิล์มมาด้านนี้ครับตามมาเลยครับ ด้านหลังครับ มุมฟิล์มอยู่แค่ตรงนี้เองฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะมุมฟิล์มอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมชี้นะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะฮะมองยากครับ มองผ่านก็ไม่น่าจะเห็น ดูอีกทีนะครับ ด้านบน ด้านนอกนะครับ จะไม่มีขอบฟิล์มไม่เห็นเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าชิ้นคิ้วตัวนี้ เหมือนจะยังไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะแต่จริงๆติดไปแล้วครับ นี่คือฟิล์มด้านครับที่เราติดไปให้แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่าเราติดเป็นฟิล์มด้านให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานตัวนี้ไปนะครับ ไปต่อครับ ด้านข้างนี้ลูกค้า request มานะครับจะเน้นกาบเสาข้างตรงนี้เป็นกระจกนะครับ คุณพี่ธนิต request มาว่าต้องการปกป้องตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งฟิล์มกันรอยที่ติดบน body รถทั่วไปเนี่ยติดแล้วบนชิ้นกระจกแบบนี้ไม่สวยครับ เราใช้ฟิล์มสำหรับ windshield นะครับ เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยจะเรียบเหมือนไม่ได้ติดเลยครับ เพราะเป็นฟิล์มที่ใช้สำหรับเป็นฟิล์มนิรภัยกระจกบานหน้านะครับ จะมีความเรียบความใสค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับมันเมื่อติดไปเนี่ยจะดูไม่เห็นคลื่นผิวส้มของเนื้อฟิล์มเลยทำไมต้องเลือกฟิล์มตัวนี้นะครับ เพราะว่านี่ครับตรงนี้จะมีกล้อง อยู่นะครับนั้นเราต้องการความเคลียร์ชัดใสที่สุดหลังจากที่เราติดตั้งมาแล้วนะครับ ขอบด้านบนนะครับ ตามมาเลย ด้านบนนี่ก็เป็นคิ้วด้านนะครับสี่ด้านเราก็มีการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดเยอะหน่อยครับวันนี้จะเน้นเรื่องการติดตั้งนะครับ แม้กระทั่งขอบด้านล่างพวกนี้เราก็จะพับเข้าไปหมดนะครับ เพื่อนๆตามมาดูนะครับ อันนี้จะไม่เห็นฟิล์มเลยนะครับ เพราะเราพับเข้าไปด้านในนี้ทั้งหมดแล้ว ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง พวกนี้เราพับเก็บให้หมดนะครับ มาดูกันต่อครับชิ้นฝาท้ายนะครับ จะเรียกว่าชิ้นปราบเซียนก็ได้นะครับ เพราะว่าชิ้นนี้จะมีการหักค่อนข้างเยอะนะครับ มีการโค้งเยอะ แล้วก็ชิ้นต่อค่อนข้างจะยาวนะครับ ค่อนข้างจะยาว ชิ้นนี้ต้องอาศัย 2 อย่างนะครับ ฟิล์มที่มีคุณภาพดีด้วย คือการคืนตัวโดยสมบูรณ์ เคยให้ความรู้ไปแล้วจำได้ไหมครับ แล้วก็เทคนิคการติดตั้งที่ไม่ต้องต่อครับ ผมว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ใช้ Tesla Model Y ไปติดฟิล์มมาอาจจะเจอรอยต่อตรงเส้นนี้นะ แต่ตรงนี้ไม่มีฮะ คือเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด พับลงมาถึงข้างล่างตรงนี้ครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วเห็นไหมครับ จะไม่มีรอยยกรอยพับให้ได้เห็นเลยนะครับ จะเป็นเสมอเป็นชิ้นเดียวกันไปทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือต้องอาศัย 2 อย่างนะครับ คือเทคนิคการติดตั้งด้วยนะครับ แล้วก็คุณภาพของฟิล์มของกาว และก็ของชั้น top coat ผสมผสานกันถึงจะได้งานที่เรียบเนียนออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ นี่คือการสาธิตเทคนิควิธีการการติดตั้งฟิล์มกันรอยรอบคันนะครับ เจ้า Tesla Model Y กับเรานะครับ ที่เลือกฟิล์ม Luxury Series นะครับ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าก่อนติดจะมีการขัดปรับผิวส้มนะครับ เคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss ให้ก่อนนะครับ รวมถึงหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วจะมีการเคลือบเก็บนะครับ ซึ่งผมก็ให้ความรู้เรื่องการเคลือบเก็บไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าภายในห้องโดยสารนะครับ พลาสติกรอบคันกระจกล้อแม็ก ถ้ามีห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่อง ถ้าไม่เป็นห้องเครื่องก็เป็นพลาสติกภายในเนี่ยมีการเคลือบเก็บให้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจติดฟิล์มละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ คุณภาพฟิล์มดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าของเราไม่แพงนะครับ ก็สนใจสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ไปแล้วครับ